พี่ครับ
ครับ
ตู้ tig งาน diy เชื่อมท่อมอเตอร์ไซค์ใช้รุ่นไหนดีครับ
ต้องดูว่าวัตถุประสงค์ของลูกค้าต้องการอะไรก่อน ถ้าเกิดเป็นงาน DIY หรืองานอู่มอเตอร์ไซค์หรืออู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์เนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะชอบเป็นลักษณะ 2 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกก็คือสามารถเชื่อม TIG ในงานท่อที่เป็นท่อเหล็กหรือท่อสแตนเลสบางๆเนาะแต่ถ้าเป็นลักษณะ เชื่อมงานเหล็กเพราะว่างานอู่มอเตอร์ไซค์มันจะมีพวกงานเหล็กงานโครงเหล็กงานขาตั้งหรืองานอะไรที่มีการหักหรือแตกไปก็สามารถจะใช้ไปเชื่อมไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นทั้งสองฟังก์ชันนี้ถ้าสำหรับช่างทั่วไปที่เขาจะเลือกใช้คือเลือกใช้ให้ได้ทั้งสองระบบคือระบบ TIG และระบบเชื่อมไฟฟ้านั่นเอง
แล้วช่างแนะนำเป็นรุ่นไหนครับ
ตัวนี้ของเราก็จะมีรุ่นนี้นะครับจะเป็น200 CP รุ่นนี้ นะตัวนี้จะสามารถใช้งานได้ทั้งสองระบบเลยทั้งระบบ TIG หรือเชื่อมอาร์กอนนั่นเองแล้วก็ระบบเชื่อมไฟฟ้าหรือเชื่อมทูบถ้าระบบเครื่องระดับนี้ก็คือว่าสามารถจะ จับต้องได้นะสำหรับช่างทั่วไป